วันนี้รู้สึก happy มากค่ะ ทาง ic berlin Thailand ให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ คือมันเป็นแบรนด์ที่เราชอบแล้วเราใช้ประจำเองอยู่แล้ว ก็รู้สึก happy มาก ๆ เลยค่ะ ถ้าถามว่ารู้จัก ic berlin มานานเท่าไหร่ล่ะคะ ประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วค่ะ ตอนแรกก็จะลองแว่นแบบแฟชั่น นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังไม่ถูกใจ แต่พอเจ้าของร้านแนะนำแล้วก็บอกว่า เอ้ยเนี่ยลองเลย รับรองว่าใส่แล้วจะติดใจ เพราะว่าใส่แล้วน้ำหนักเบามาก จนลืมไปเลยว่าใส่ ตอนแรกคิดว่าคือโฆษณาละ <laughs> คือแบบเจ้าของร้านอาจจะพูดเกินจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอลองปุ๊บจริง ๆ ด้วยไม่เคยใส่แว่นที่ไหนเบาเท่านี้มาก่อน แล้วสบายมากๆ และอันนั้นเป็น ic berlin อันแรกที่แอฟซื้อและยังใส่อยู่จนปัจจุบัน